ว่าไง
แม่เขียวครับ
ว่ายังไง สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับ มื้อนี้หมอรวยมาตามแนวทางแม่เขียว ได้ยินข่าวว่าฝันดีอีกแล้วนะครับ โดนแล้วเพิ่นบ่ฝันนะครับ งวดนี้เพิ่นหัวแต่ฝัน ฝันก็แม่นฝันธรรมดา ฝันกลางวัน ฝันมีคนมาเขย่า
ยามเว็นมึงก็ฝัน
บอกเลขมื้อนี้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
เอาเว้าสู่ฟังหน่อยเอ้ย ฝันว่าไงครับ
ฝันเลขออกได้ 3 มื้อ เลยมานอนยามเว็น เลยมาฝัน บ่เคยฝันยามเว็นจักเทื่อดอก แต่ว่าเป็นแนวทางเด้อ บ่ได้แม่นบุกหนัก
เป็นแนวทาง
ฝันว่าเพื่อนบ้านอยู่ข้างบ้านน่ะ เพิ่นมาเล่นนำ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เอ้า มาซื้อเอาทำไมเลขตัวนี้ ยังบ่ทันออกตัวนี้ ว่าซั่นว่า เลขตัวใด ว่าซั่น ฝันเห็นยายแก้ว เพิ่นมาหา เพิ่นเลยไปตบทะเบียนรถข่อยแม่ยาย เพิ่นเลยถามว่า นี่ได้เลขไหม เพิ่นว่า ซื้อเอาเถอะแม่ ว่าซั่นว่า มันสิแม่นอีหลีบ่ยาย แม่น ว่าซั่น ในความฝัน จั่งใดจะมาบอกเลขยามเว็น บ่เคยฝันยามเว็นจักเทื่อเด้
สินอนเฮียนเลย
นอนอยู่เฮียน มันอากาศจั่งซี้ล่ะ เลยนอนหลับ
แล้วใดเกี่ยว
ฮะ มันเลขทะเบียนรถข่อยมัน 8703 เคยถืกอยู่เด้ สามตัว 703 ล่ะ เลขท้ายมัน 703
03 ก็ดังไม่ได้เหมือน
แม่น เพิ่นก็เข้ามาจั่งใดจั่งย่างเข้ามาแม่ ย่างเข้ามาแล้วเพิ่นเลยว่า เอ้า นี่เด้เลขนั่น ซื้อเอาแน่เด้อนี่ เพิ่นว่า เลยไปตบใส่
คือเก่าล่ะ
ตบใส่ทะเบียนรถ ทะเบียนรถข่อย บัดคืนรุ่นมาข่อยก็เลยฝันว่าข่อยได้ขี่มันไปเล่นอยู่เด้ นั่นล่ะ ฝันเกี่ยวมันนั่น ได้ฝันว่าได้ขี่กับฝันว่าเขามาบอกนั่นล่ะ
มักตัวใดเลยเฮา
มัก 703 นั่นแหล้ว เพราะว่าตามเลขจากนี่ละ
ทะเบียนก่อนเนาะ
แม่น ทะเบียนรถ
ทะเบียนก็
8703
จอดอยู่ในห้องน้ำมัน
นั่นล่ะ เพิ่นว่านี่ล่ะเลขนั่น ซื้อเอาแน่เด้อ ว่าซั่น ยายแก้วว่า ยายแก้วเพิ่นก็บ่ทันตายเด้ เพิ่นย่างเข้ามาเล่นนำในความฝัน
อีเขียวนี่มา 703 เนาะ
แม่น 87 ก็ซื้อ 7003 ไปนั่นแหล้วเนาะ มันก็ตัดไปจั่งซั่นล่ะ
ลัดหน้าลัดหลังไว้ไป
แม่น
ประมาณนี้เนาะ ตัดได้เนาะ
แม่น
ตัดทำนี้ครับ
แล้วก็เพิ่นตัดเอาล่ะเนาะ ผู้เพิ่นสิซื้อเนาะ ก็ส่ำนี้ล่ะ เลข
ตัดไว้หลายเด้อพี่น้อง ตัดเอาเด้อนะครับ มันเลยก็ตัดคร่าวๆ ซื่อ
ตัดหลายๆ มันสิเห็นหลาย
มันสิหลายตัวโพด แต่ว่าสามตัวนี่มา 703
แม่น
หาหลวงเฮามีหา
แม่น นะ แต่ถือเพราะว่าเพิ่นย่างมาบอกเนาะ ในความฝัน
มาบอกเฮียน
แม่น เพิ่นย่างกับนอนอยู่เฮียน
บ้านเลขที่เฮียนก็
108
108เด้อพี่น้องนะครับบ้านเลขที่เด้อนะครับ เอามี 08 นี่นำกันอยู่นะ
นั่นล่ะก็ซื้อเอาตอนนั้น
เขียนไว้จังไดดอก เอาเขียนไว้เด้อพี่น้อง หาถามเลขบ้าน
แม่น
เลขที่บ้าน 108 หมู่ 3
ก็สิซื้อ 703 แล้วตัวมักเนาะ
เออ อายุแม่เขียวเท่าไหร่
58
58 เด้อ อายุแม่เขียวนะครับ บ่แม่นดอก เอฟซีเพิ่นมาถามนะครับ ให้เฮามาบอก
ถามอายุแม่นเนาะ
เดี๋ยวมันก็ถามคือเก่านะครับ
ถามหมดคือว่าล่ะวะ
ถามไว้ แต่ว่าเฮาสิมักตัวใดเฮาก็ค่อยซื้อเอานะครับ
แม่น
ผู้มาบอกก็มาบอก ฝันกลางวันคือแม่แก้วเนาะ
แม่น แม่แก้วเพิ่นมาบอก เอานี่เด้เลขเพิ่นว่า มาตบใส่ทะเบียนรถซื้อเอาเด้อนี่ว่าซั่น มันบ่ทันออกเด้อนี่เพิ่นว่า ในความฝัน
แล้วแม่เขียวก็มา มื้อหลังมาฝันว่าได้ขี่รถคันนี้อีก
แม่น ได้ขี่รถคันนี้ไปเล่นคือกัน
คล้ายๆกับก่อนพ่อผมสิเสียว่าที่ว่าขี่รถขึ้นน่ะ ลักษณะเดียวกันบ่
แม่น ลักษณะเดียวกัน งวดนั้น มื้อเพิ่นตายวันที่ 1 พอดีเนาะ
เออ เออ
วันที่ 1 กุมภา โอ้ย เพิ่นได้ 03
เออ
ยากชุลมุนวุ่นวาย บ่ได้ซื้อมาออกอีหลี
ก่อนที่เพิ่นเสียแม่เขียวก็ฝันว่าขี่รถขึ้นน่ะนะ
แม่น
จำได้ตอนนั้นนะ
แม่น บ่ได้ซื้อ แนวคนตายใหม่ๆ เนาะ
เออ มันก็คนตายเฮาค่ายากงานเนาะ
แม่น ยากงานศพ
เอามาฝันเกี่ยวอีกแล้ว ฝันเกี่ยวแล้วก็มีโชคนำนั้นเด้อพี่น้อง
เออ ให้
ครับ
ให้พ้นเถาะ พอได้ใส่บุญข้าวสาก
นะครับ อ้าว พี่น้องห้ามพลาดเด้อนะครับ สำหรับแนวทางแม่เขียวในงวดนี้นะครับ
วันที่ 11
ฝันกลางวันเด้อพี่น้องนะ ฝันว่าแม่แก้วมาบอกซื้อเอาแน่เลขอยู่รถมันบ่ครับ ที่ป้ายทะเบียนเลย 8703 เด้อนะครับ เพิ่นมักเลขสามตัว 703 นะครับ มันเลยก็ตัดให้ 87 70 แล้วก็ 03 ส่วนบ้านเลขที่เพิ่น 108 หมู่ 3 เด้อนะครับ ก็ขอให้โชคให้หมานนำแม่เขียวในงวดนี้เด้อนะครับ เพิ่นฝันกลางวันฝันแบบนี้แต่เก่าฝันมีโชคเด้อนะ เพิ่นเคยฝันรถคันนี้ใดมันออกแนวนั้นมาเลย เขาจำได้ไหม
ฝันเกี่ยวบ่ได้กันนั้น โดนๆยังฝันเกี่ยวดิ
เออ ก็บ่ค่อยพลาดไหม เกี่ยวกับรถคันนี้
แม่น บ่ค่อยได้นั่นคือว่านั่นล่ะ
ครับ โดนเตือนแล้วบ่ฝันเกี่ยว นึกจำได้ล่าสุดเฮาช่วงนั้นออก 81 เนาะ ไอ้งวดนั้นเนาะ
แม่น
โอ้ มีขีดหนึ่งขนาดเด้อ ขีด ยังบ่ได้เขียนขีดหนึ่งให้กันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิลืม ขีดหนึ่ง <laughs> บางคนมันก็ถามเอาฮอดขีดมันด้วย
เต้ เอา เออ มันถืกนำแน่
เดี๋ยวสิถามอีกว่า เอา เขาบอกกันเรื่อง 81 อะนะ เดี๋ยวเอา 81 ไปใส่อยู่ไว้ละนะครับ อยู่ได้ขีดหนึ่งพี่น้อง มันอยู่ขนาดมีขีดหนึ่ง อยู่ข้างบนขีดนะครับ 8703 นี่แหละนะครับ ตัวเพิ่นมักอีหลีก็ 703
703 นี่แหละ
ครับ เหรียญสามตัว 8770 แล้วก็ 03 108 หมู่ 3 เป็นเลขบ้านเด้อนะครับ
บ่เคยฝันเนาะ มาฝันยามเว็น ซึ่งบ่เคยนอนเว็น
เออ ปกติบ่นอนเว็นเว้ย
บ่ บ่นอนจักเทื่อ คือนอนก็บ่หลับ
มื้อนั้นมันอากาศดี อากาศมันคือแบบนี้เนาะ
ก็เลยนอน นอนยามเว็นจังเพิ่นก็มาเล่นนำ เพิ่นก็ย่างเข้ามา เป็นหยังล่ะยาย ซั่นว่า โอ้ย นี่ได้เลขมางามแต่ซื้อเอาเถอะแม่ เพิ่นเลยสั่นชี้ใส่ทะเบียนรถนี่
แสดงว่าคนบอกเลยเนาะ คนบอก ลืมซื้อขึ้นซื้อลงเลยเด้อพี่น้อง
อันนี้ลำตรงมันถืกแล้วล่ะ
กัน
ซื้อขึ้นซื้อลงหลายหมดเงินหลาย
สิเบิดหลายเนาะ
คนบอก
มันสิหมดเงินหลาย
มันสิเบิดหลายเนาะ แต่ว่าผู้มัก 04 ก็แล้วแต่นะครับ เอากันไว้ซื่อดอกว่า เพราะว่าเป็นคนได้มาบอก
ผู้เพิ่นสิซื้อเพิ่นนั่งสิคำนวณเองดอก
คำนวณเอาเนาะ
เพิ่นเก่งทางหวยดอก ขึ้นซื้อลงดอกเพิ่น
เอาเขาจะรู้ดีเด้ ผู้เขาเจ้าเรียน
แม่น เก่งเลย ผู้เพิ่นเซียนเลขนี่เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเฮ็ดไปซุแนวเด้ เพิ่นสิ
ก็สิได้นะ
คำนวณถูกนะ
ผู้ประสบการณ์หน่อยเจ้าของนี่ก็บ่ค่อยลงขึ้นเด้
โอ้ย ก็เอาซ้ำนี่แล้ว
เออ
ตรง
<laughs> เขาผมคือกันน่ะ คันเจ้ารถเจ้าล่างเนี่ยก็บ่ค่อยซื้อลง บ่ค่อยซื้อขึ้น
เฮาก็บ่แม่นเซียนเนาะ ก็เล่นไปนำเพิ่นเนาะ ครับ เพิ่นว่าจั่งใดก็เอานำเพิ่นนั่นล่ะ
รถก็มีแต่ 02 03 นะรถ
เออ
เออ ไม่ 02 03
โอ้ คือว่าลงมันวะ
มันต้องลงอยู่แล้ว รถมันต้องลง
แต่ว่า
ก็คือว่าเพิ่นบอกคำนวณก็รถขึ้นรถลงอยู่แล้ว
เออ ก็ลองเป็นแล้วแต่นะครับ วิเคราะห์เอาเด้อนะครับ
ผู้เพิ่นคำนวณเนาะ เพิ่นคำนวณ
02 03 อย่างเดียวแค่นั้นล่ะ เพราะว่าส่วนมากรถกูก็เคยนำมาสิ กูเคยเห็นตลอด
เลขรถมันก็คือว่าล่ะวะ
รถมันมีคำว่าขึ้น มีแต่รถลงกับรถลงกับแต้มเดียว
มีแต่รถมาส่วนใหญ่คิดว่า
แม่นคำว่ารถ
รถน้อยก็มาใส่รถลง 02 03 สินำกันรถเดียวกันรถ มันบอก
02 03 เหรอวะเนาะ
มันก็ต้องซื้อรถขึ้นให้เพิ่นคือเก่า
เอา ลองเบิ่งละพี่น้องเอ้ยนะครับ
ลองเบิ่งนั่นล่ะ เสี่ยงโชคเนาะ แล้วมันบ่มีเห็น
มันมีหักเนาะ
หักบ่มีหยัง แล้วมันสิไปจังใดล่ะ เฮาเว้าอยู่ทางพี้ ฝันทางพี้ ทางพุ้นเพิ่นเป็นผู้หมุนเนาะ
เออ
เฮาสิฮู้
ก็มีแต่
มันบ่ได้มาบอกกันแล้ว นั่งซื้อเอา
มีแต่ได้แบ่งปันกันเนาะ
แม่น ซื้อถือก็ดีไปนั่นล่ะ
สรุปเด้อพี่น้อง สรุปเด้อนะครับ บ่โดนบ่ได้ มีนักร้อง เพิ่นมันร้องเพลงบ่ได้บุ้งมื้อนี้ ฮาว
ดนตรี
ดีดแนวๆ อยู่
ศิลปิน
ครับ สรุปว่าวันนี้แม่เขียวฝันกลางวันเด้อนะครับ ว่าแม่แก้วมาสะกิดบอกซื้อเลขอยู่รถเด้อ ว่าตบป้ายทะเบียนรถนะครับ เลขรถข้างหน้าคือ 1 ขีดนะครับ 0703 นะครับ เพิ่นมักเลขสามตัวนี่ 703 ก็ตัดให้ 87 70 03 นะครับ บ้านเลขที่ 108 หมู่ 3 อ้าว ให้โชคให้หมานนำแม่เขียวในวันนี้ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคนครับ เดี๋ยวเฝ้าเศร้าแล้ว นักร้องกำลังดีดกีตาร์ อ้าว
มันกำลังสิไปออกคอนเสิร์ตหาเงินสมทบกับน้ำท่วม
ร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคน สวัสดีครับ